สนับสนุนโดย พรอสโปรโรออน ปลดล็อกความมั่นใจดีที่สุด ใหม่ มิว เอ็กซ์ The Next Peak ท้องอืดเคี้ยว แอร์เอ็กซ์ แอร์เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ไซเมทิโคน เป็นยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำไมตัวร้อนอย่างเงี้ยลูก อย่าเป็นอะไรนะลูก ทำไมถึงตัวร้อนแบบนี้อะ เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าผีที่บ้านหลังเนี้ยจ้องจะเอาเด็กไปเป็นลูก ไม่นะ อย่านะ อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ นี่มันลูกฉันนะไม่ใช่ลูกแก ไป อย่าเอาลูกฉันไปนะ อย่าเอาลูกฉันไป
หลายปีก่อนหน้านั้น
ระวังร้อนนะ
ป่านจ๋า แทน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 เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เอ้า ป่านจำไม่ได้เหรอว่าป่านบอกว่าป่านอยากไปเที่ยวเกาหลีไงอ้นก็จองตั๋วทัวร์ให้แล้ว
จริงเหรอ เฮ้ย ไปเกาหลีเหรอ เฮ้ยดีใจจังเลยอ่ะ เฮ้ยจะได้ไปเกาหลีแล้วอ่ะ เฮ้ย เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหม
ไม่ใช่อ้นไม่ได้ไป
ฮะ แล้วให้ป่านไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยนะ
ไปเที่ยวคนเดียวที่ไหนป่านไปเที่ยวกับทัวร์เดี๋ยวป่านก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะแยะเลยนะที่ทัวร์น่ะ
แล้วทำไมอ้นไม่ไปกับป่านอ่ะ
หืมป่านอ้นก็อยากไปกับป่านด้วยนะแต่อ้นติดธุระอ้นไปไม่ได้อยากไปจริงๆนะ
ถ้างั้นก็ยังไม่ต้องไป
ได้ที่ไหนละป่านอ้นจองทัวร์ให้แล้วอะ อ้นรู้นะว่าป่านอยากไปใช่ไหม
ก็ใช่
อืมก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่งั้นป่านก็ไปเลยดิอ่ะเซ็นเซ็นเอกสารให้หน่อย
ทำไมต้องเซ็นเอกสารด้วยอ่ะ
อืมไปเที่ยวเกาหลีที่เนี่ยมันต้องใช้เอกสารเยอะป่านต้องเซ็นให้พี่นะ
หรอ
อืม
ไปเกาหลีมาก็สนุกดีหรอก เหนื่อยใช่ไหมที่สำคัญกินตะกะ ท้องเสีย โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องปวดท้องไม่ไหวแล้วปวดท้อง กุญแจกุญแจอยู่ไหน โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ป่านใจเย็นๆนะป่านป่านใจเย็นๆส้วมอยู่ข้างหน้าค่อยๆไข ค่อยๆไขอย่าเร่งตัวเองป่านป่านใจเย็น โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย ถึงห้องน้ำแล้ว จอดจอด
โจรโจร
จอดอะไรนี่มันบ้านฉัน
นี่มันบ้านผม
จะบ้าเหรอนี่บ้านฉันเว้ย
บ้านผมเว้ย
โอ๊ย ไม่ต้องพูดแล้วคุณออกไปก่อน
เฮ้ยทำไมผมต้องออกอะผมไม่ออก
ไม่ต้องถามแล้วออกไปก่อน
เฮ้ยผมยังไม่เสร็จอะ
ไม่เสร็จก็ต้องออกออกไป
เฮ้ย
ออกไป โอ๊ย โล่ง เฮ้ย เมื่อกี้ใครวะ มาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง สติฉันกลับมาแล้ว แล้วความสวยฉันก็กลับมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้น คุณตอบฉันมาว่าคุณเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ยังไง
คุณนั่นแหละต้องบอกผมมาว่าคุณมาอยู่ในบ้านผมได้ยังไง
อ้าวก็นี่มันบ้านฉันบ้านพ่อแม่ยกให้ฉันและฉันก็อยู่มาตั้งหลายปีแล้วด้วย
นี่มันบ้านผมผมเพิ่งซื้อมานี่ไงสัญญาคุณอทัยการเจ้าของบ้านเพิ่งจะขายให้ผมเลยเนี่ย
คุณหาทายการคุณหาทายการก็ฉันนี่ไงและฉันไปขายบ้านให้คุณตอนไหน
ก็นี่ไงครับเอกสารหลักฐานคุณอทัยการเซ็นเรียบร้อยแล้วด้วยเห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมผู้ขายคุณอทัยการ
คุณหาทายการ นี่มันลายเซ็นเรานี่ฉันไปเข้าตรงไหนฉันไปเซ็นตอนไหน
เซ็นเซ็นเอกสารให้หน่อยไปเที่ยวเกาหลีที่เนี้ยมันต้องใช้เอกสารเยอะ ต้องเซ็นให้พี่นะ
หรอ
นี่นี่เดี๋ยวมีอีกมีอีก
ไอ้อ้น ไอ้อ้น แกหลอกใช้ฉันให้ฉันเซ็นเอกสารขายบ้านฉันเหรอ
ก็มันจำเป็นนะ
มันจะเป็นอะไร
ก็อ้นติดหนี้พนันบอลตั้งเยอะแยะมากมายเนี่ย ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปใช้เขา อ้นก็เลยต้องหลอกป่านให้เซ็นสัญญาขายบ้านนี่ไง
ไอ้ไอ้ไอ้บ้าเราฉันจะไปอยู่ที่ไหน
ป่านเนี่ยฉลาดจะตายเดี๋ยวป่านก็คิดออกเองแหละ แค่นี้นะไปก่อนนะ
เดี๋ยวแกจะไปไหน
ไปไหนก็เรื่องของอ้นเราเลิกกันนะ บ๊ายบาย
เฮ้ย ไอ้อ้นไอ้อ้นโอ๊ยไอ้แฟนชั่วไอ้แฟนเลว ฉันไม่น่าหลวมตัวไปคบกับแกเลยไอ้บ้า คุณดูมันดิทำไมมันเลวขนาดนี้อ่ะมันหลอกให้ฉันไปเกาหลีแล้วก็หลอกให้ฉันเซ็นเอกสารเพื่อที่จะขายบ้านให้คุณเนี่ยทำไมมันเลวขนาดนี้อ่ะคุณว่าไหมมันชั่วคุณว่าไหม
ใช่ แล้วคุณบ่นเสร็จยังอะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าบ่นเสร็จแล้วคุณก็ไปสิครับ
ไปโอเค เฮ้ยนี่มันบ้านฉัน
เอ้าก็คุณขายผมแล้วนี่ไง คุณก็ต้องออกไปดิ
เอ้าแล้วแล้วแล้วฉันจะไปนอนที่ไหนอะ
ไม่รู้เรื่องของคุณแล้วกัน
เฮ้ย
เชิญครับผม บ้านผมนะผมซื้อแล้วเรียบร้อย เฮ้ย คุณมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อ้าวก็คุณบอกฉันเองว่าฉันจะไปไหนก็ได้มันเรื่องของฉันใช่ไหม
ใช่
อืมถ้างั้นก็ฉันก็อยู่ที่นี่ไง
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาตกลงกันที่แบบว่าวินวินทั้งสองฝ่ายอย่าใช้อารมณ์นะใจเย็นๆนะแล้วก็ฉันเนี่ยนะพูดตรงๆเลยว่าฉันเนี่ยไม่มีที่ไป หรือพูดง่ายๆว่าไม่มีที่ซุกหัวนอน <laughs> ถ้างั้น ฉันขออยู่ที่นี่สักพักนะแบบขอตั้งหลักก่อนอะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ
โอเคใช่ปะ
ไม่โอเค
อ่ะเฮ้ยทำไมอะ
ก็ผู้หญิงผู้ชายจะอยู่บ้านเดียวกันได้ยังไงล่ะ
ฉันไม่ถือ
แต่ผมถือแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมมีแฟนแล้วด้วยแล้วถ้าแฟนผมเนี่ยไม่เห็นว่าผมอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะคิดยังไง
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกผู้หญิงกับผู้หญิงเดี๋ยวฉันเคลียร์ได้เคลียร์กันง่ายๆ
เฮ้ย
ลุกขึ้นดิฉันคุยให้ไว้เดี๋ยวฉันคุยให้นะ
เอาเฮ้ย คุณคุณ
เคลียร์นะ
ห้องผม
นี่มันห้องฉัน
เอ้าแล้วผมจะนอนที่ไหนอะ
ก็บ้านฉันตั้งกว้างคุณก็ไปหานอนห้องอื่นสิ คืนฝันร้ายมาก ฝันว่าบ้านตัวเองโดนขายคนอื่นโอ๊ยน่ากลัว ลงจริง ของจริง
คุณเข้ามาทำไมผมอาบน้ำอยู่
ใครมาวะ เฮ้ย พ่อ พ่อกับแม่
ได้ข่าวว่าแ
ขายบ้านหลังนี้เหรอ
ใครใครบอกไม่ได้ขายบ้านหลังนี้เป็นสมบัติพ่อกับแม่ หนูจะขายได้ยังไง
นี่นี่แกแน่ใจนะว่าแกไม่ได้ขายเนี่ย
จริงหนูไม่ได้ขายบ้านหลังนี้หนูไม่ขายบาปกรรม อุ้ยไปเอาข่าวมาจากไหนนะ
ฮะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใครมาอยู่ในบ้านวะเนี่ยใส่ผ้าเช็ดตัวด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
พ่อพ่อใจเย็นพ่อพ่อ
หยุดหยุด
เราแม่
เฮ้ยหยุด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 แกเป็นใครแกเป็นใคร
ใจเย็นใจเย็นก่อนโอ๊ยใจเย็น
เฮ้ยแกบอกมามันเป็นใคร
ใจเย็น พ่อใจเย็น
บอกมาบอกมาเป็นเป็นใคร
มันเป็นคนที่ซื้อบ้านเราไงพ่อ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้บอกมาไอ้นี่เป็นใครมาอยู่ในบ้านนี้ได้ยังไงบอกมาไอ้ปานบอกมาเดี๋ยวนี้บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้
เป็นแฟนหนูพ่อ แฟนแกเหรอใช่แฟนแกน่ะมันไอ้อ้นไม่ใช่เหรอไอ้อ้นน่ะเหรอแม่โอ้ยไอ้อ้นมันไปไหนตอนไหนแล้วแม่มันเร็วมากมันขายบ้านหลังนี้
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พ่อหนูหมายถึงว่ามันไปขายของแล้วไงพ่อเออมันไปขายของแล้วส่วนนี้แฟนแฟนใหม่หนูแม่
เอา
เฮ้ยนี่นี่นี่แก มีพิรุธแปลกๆนะเนี่ย
พิรุธยังไงอะตรงไหนมีพิรุธ แฟนหนูจริงๆนะ
จริงอะ
จริงๆหน้าตามไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวหนูหอมโชว์เลย เป็นไง บอกแล้วว่าแฟน อุ้ยที่รักขาเปิ้ลหมดเลย เช็ดให้เลย พ่อพ่อกับแม่เอากระเป๋าเสื้อผ้ามาทำอะไร
ก็เผื่อว่าพ่อกับแม่จะมานอนค้างคืนกับเองนี่ไง
พ่อค้างคืนค้างค้างค้างกี่คืน
หนึ่ง
หนึ่งคืนใช่ไหมพ่อ
ไม่ใช่
โอ้ยพ่อกับแม่จะมาค้างหนูหนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ
ไม่ใช่หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
อ่ะ
พ่อกับแม่จะมาค้างกับหนูหนึ่งเดือน
อ่ะ
ค้างที่นี่หนึ่งเดือนทั้งพ่อทั้งแม่หนึ่งเดือนโอ้ย มานี่แป๊บนึงมานี่แป๊บ
อ่ะ
อะไรอะคุณให้ผมไปไหนเนี่ยแล้วเข้ามาทำไม
คุยก่อนคุณอุ้ยกราบแล้วกราบแล้ว
อะไร
ฉันกราบเท้าเลยก็ได้
เฮ้ยไม่ต้อง
พ่อแม่ฉันอะรักบ้านแล้วก็ที่ผืนนี้มากถ้าเขารู้นะว่าฉันขายไปเส้นเลือดในสมองอาจจะแตกตายเลยก็ได้คุณ คุณก็จะกลายเป็นฆาตกรโดยไม่รู้ตัว
เฮ้ย
ตกนรกหมกไหมเกิดชาติหน้าฉันใดคุณก็จะหน้าตาไม่หล่อแบบนี้หรอก เพราะฉะนั้นเป็นแฟนฉันหนึ่งเดือนนะ
ฮะ
เออจริงๆเป็นแฟนฉันหนึ่งเดือนถ้าเกิดฉันหาวิธีแก้ได้เมื่อไหร่เราค่อยว่ากันนะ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  นะ คุณ คือ คือ คือฉันรู้นะ ว่าฉันเป็นผู้อาศัย แต่ว่า ถ้าฉันไม่ได้นอนเตียงเนี้ย ฉันนอนไม่หลับ คุณเข้าใจฉันใช่ไหม ว่าคุณอะ ต้องนอนข้างล่างฉันนอนข้างบน เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมไปบอกความจริงกับคุณพ่อคุณแม่คุณดีกว่า
โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนั่งก่อนนั่งก่อนโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันนอนข้างล่างก็ได้ คุณนอนข้างบนให้สบายเถอะ พ่อมหาจำเริญ เอ้ย
อืมเอ้ย โอ้ยคุณอะไรคุณเนี่ยเป็นอะไร
ฉันบอกไปแล้วไงว่า ฉันต้องนอนเตียงเนี้ยถ้าฉันไม่นอน ฉันนอนไม่หลับหรอก <laughs> แต่คุณไม่ต้องห่วงฉันนะฉันนอนได้คุณนอนเถอะคุณนอนเถอะไม่ต้องห่วงฉันนอนสินอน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 
นอนนะ
นอนนอนนอนแอร์กำลังเย็น
โอ้ยคุณ เดี๋ยวคุณขึ้นนอนข้างบนเลยเดี๋ยวผมนอนข้างล่างเอง
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยจริงเหรอ
มาเลย ต้องหลับต้องนอนไงโอ้
คุณ
อะไรอีกอ่ะ
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้อะไร
พื้นแข็งไหม
โอ้ยผมนอนได้
คุณ
โอ้ยอะไรอีกเนี่ย
หนาวไหมเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรผมนอนของผมได้คุณนอนเถอะ ง่วง
คุณ
โอ้ย
คุณ คุณเราเราคุณขึ้นมาทำไมอ่ะ
ก็คุณจะหยุดพูดสักทีนึงไงแล้วผมก็จะได้นอน
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้อะไร
คุณมาซื้อบ้านที่นี่ทำไมหรอ
ผมก็แค่อยากหนีอ่ะ
หึอยากหนีเหรอ หนีอะไรอ่ะคุณหนีความรักใช่ไหมใช่แน่เลยคุณอกหักแน่เลยใช่ไหมหล่อๆอย่างนี้เนี่ยนะอกหักเป็นด้วยเหรอผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะเขามาหลอกคุณได้ยังไงอ่ะบอกฉันหน่อยดีนะ
คุณจะอยากรู้ไปทำไมอ่ะ
เอ้าก็คุณจะได้สบายใจไง นะ เล่ามาดิเล่ามาฉันฟังอยู่
คือ ผมกับแฟนอะนะ เราคบกันตั้งแต่สมัยเรียน ผมอะรักเขามากเลยนะ
โอ้ แล้วไงต่ออ่ะ
แต่ว่า สุดท้ายแล้วอะ เขาก็ทิ้งผมไป
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีอ่ะ คุณจะว่ายังไง
คุณก็น่าจะรู้นะ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ผมรักที่สุด คุณรู้ปะ ผมกับเขาอ่ะเคยฝันกันว่า อยากจะมีบ้านน่ารักน่ารักแบบนี้ ผมก็เลยต้องมาซื้ออยู่คนเดียว อ้าว
โอ้ยปาน แกเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลย นี่แกดูลูกเขยฉันสิเนี่ย ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวกับปลาให้พ่อแม่กิน โอ้ยกาแฟพร้อมสุดยอดเลยเนี่ย อิ่มหนำสำราญ นี
โอ้สุดยอด่สุดยอด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ อ่ะ
อุ้ย American breakfast ด้วย สุดยอดเลย
ค่ะแม่
แหมแกน่ะโชคดีนะเนี่ย ได้ผัวดี
ค่ะแม่ ค่ะ ทานทานทานค่ะ
เออ
ทานเยอะๆนะครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เหมือนนะ
นี่ อีหนู พ่อกับแม่กลับก่อนนะ
เออ
มีหลานให้พ่อกับแม่ไวๆนะ ขยันขยันหน่อย
เออเฮ้ยขยันขยันหน่อยทำการบ้านเยอะแยะ
ลูกเขยคนเนี้ยมันเขี้ยว น่ารักจริงๆ
นานไปแล้วนานไปแล้ว
ก็เขาน่ารักอ่ะแหม bye bye มีลูกไวๆนะ
กับแม่ขับรถดีๆนะ พ่อกับแม่ก็ ไปแล้ว อืม งั้นเราก็ ไม่ต้องแกล้งกันเป็นแฟนแล้วเนาะ เดี๋ยว ฉันไปเก็บของฉันจะได้ไปหาที่อยู่ใหม่
เดี๋ยวก่อน อืม จริงๆแล้วเนี่ย คุณอยู่ที่นี่ต่อก็ได้นะ
ฮะ
ผมอยากให้คุณอยู่ด้วยอ่ะ
บีมกลับมาแล้วเหรอ อ้น
โอ้โห ดูมีความสุขดีนะ ได้ข่าวแฟนใหม่รวยด้วยนี่
แกมาทำอะไร ออกไปจากบ้านฉันเลย
ออกแน่ แต่ต้องได้เงินก่อน
เงินอะไรฉันไม่มี
แกไม่มี แต่แฟนแกมีเอาเงินมาให้ฉัน เอาเงินมาให้ฉัน
ไอ้ชั่วแกขายบ้านฉันแล้วแกยังหน้าด้านมาเอาเงินฉันอีกเหรอ
ฉันบอกให้เอาเงินมา
ฉันบอกว่าไม่มีไงเรา
พูดไม่รู้เรื่องบอกให้เอาเงินมา บอกให้เอาเงินมาให้ฉันเอาเงินมาให้ฉันเลยวะ ยุ่งอะไรด้วย
ไป
ไปอะไรด้วยวะ ไปอะไรด้วยวะ
ไป ไป มึงแก้วผู้หญิงเหรอฮะฮะมึงแก้วผู้หญิงเหรอฮะ
ชอบยุ่งนักใช่ไหม
เฮ้ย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 มันเอาเรื่องกันเรื่องกันเฮ้ยเฮ้ยมันแทงคนแทงคนเฮ้ยจับมันจับมันไว้จับไว้ มันแทงคนเฮ้ยจับมันเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไปไป ไปไป
ขอบคุณที่ทำให้รู้ ว่าฉันมีเธอข้างกาย ต่างคนก็ผ่านชีวิตผ่านเรื่องราวมากมาย
เฮ้ย ท้อง เราจะมีลูกแล้ว ต้องไปบอกบีม คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นแฟนบีม นี่เธอคงเป็นแฟนใหม่บีมใช่ไหม ขอบคุณนะ ที่คอยดูแลบีมมาตลอดอะตอนที่ฉันไม่อยู่ แต่ตอนเนี้ย ฉันกลับมาแล้ว คงหมดเวลาของเธอแล้วแหละ
คุณกลับไปเถอะ เรื่องของเราอ่ะมันจบไปนานแล้ว ยังไงผมก็ไม่มีทางกลับไปหาคุณอยู่ดี
แต่ฉันไม่จบ ฉันรักคุณอ่ะบีมฉันยังรักคุณอยู่นะ บีมฉันรักคุณนะ
พอเถอะ คุณเลิกพูดได้แล้วนะ ผมมีคนที่รักมากกว่าคุณแล้ว
หมายความว่าไงอ่ะ
ผมรัก ป่าน
โอเค ฉันไม่ยุ่งกับคุณแล้วก็ได้ งั้น ฉันขอให้คุณกอดฉันเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม นะฉันขอร้อง ถือว่าเป็นการกอดลา
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีอ่ะ คุณจะว่ายังไง
คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าเขาเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ผมรักที่สุด
ฉันกลับมาแล้ว คงหมดเวลาของเธอแล้วแหละ
ป่าน ป่าน ป่านป่านป่าน ป่านหยุดก่อนป่าน ป่าน ป่าน ป่าน
เฮ้ยรถเจ้าคนเฮ้ย ไงมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เราแต่เรา
ปาน ปานอย่าเป็นไรนะปาน ผมขอโทษอะ ปาน
ลูก ลูก ลูก
ฮะ
ลูก
นี่คุณท้องเหรอเนี่ย
แม้ไม่ ปาน ปาน คำว่ารัก เพิ่งเข้าใจเมื่อพบเธอ แต่คำว่าเจ็บเพิ่งรู้เมื่อวันที่เธอนั้นทิ้งกันไป คำว่ารักมีค่าเพราะเธอและคำว่ารักเกือบฆ่าฉันตายไม่คิดว่าวันนี้ จะสัมผัสที่เจ็บ
ทำไมตัวร้อนอย่างเงี้ยลูก อย่าเป็นอะไรนะลูก ทำไมถึงตัวร้อนแบบนี้อะ เอาอีกแล้วอะ เขาบอกว่าผีที่บ้านหลังเนี้ยจ้องจะเอาเด็กไปเป็นลูก ไม่นะ อย่านะ อย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ นี่มันลูกฉันนะไม่ใช่ลูกแก ไป อย่าเอาลูกฉันไปนะ อย่าเอาลูกฉันไป ลูกแม่ หนูขอยกลูกให้เป็นลูกหลวงพ่อนะคะ ลูกเขาจะได้พ้นจากเรื่องชั่วร้ายสักที
เอาสายสิญจน์นี่คล้องคอลูกไว้ซะ